ครับ ถ้าถูก อายัดบัญชี สงสัยว่าเป็นบัญชีม้าต้องทำยังไง อันดับแรกต้องติดต่อธนาคารก่อนครับ เพื่อสอบถามธนาคารว่า ถูกอายัดบัญชีเนื่องจากสาเหตุอะไร จากหน่วยงานไหน แล้วก็ใครเป็นผู้รับผิดชอบ หรือโทรเข้า call center ก็ได้ครับ เพราะว่าแอปธนาคารจะใช้ไม่ได้ จากนั้นก็ดำเนินการชี้แจงครับทำเป็นหนังสือ ส่วนมากก็จะให้ทำเป็นหนังสือมีแบบฟอร์มของหน่วยงานที่เป็นผู้อายัดบัญชีเรา แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่คำถามที่เขาส่งมาให้ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 7 วันถึง 10 วันนะครับทำการ แต่บางกรณีก็ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ถอนอายัดบัญชีให้ก็ต้องใช้เวลาฟ้องร้องต่อศาลก็อาจจะ กินเวลาเป็นปีถึง 2 ปีได้นะครับ